มันทำให้เราอะค่ะเออเสพติดเนาะเป็นเหมือนยาเสพติดอะค่ะความหวานถ้าเปรียบกับน้ำตาลถ้าเกิดบอกว่าผู้หญิงติดหวานก็จะคล้ายๆกับผู้ชายติดเหล้า เนาะผู้ชายกินเหล้าแล้วเป็นไงคะร่างกายก็จะแบบเนาะเป็นอันตรายต่อตับของเราก็เช่นกันค่ะเปรียบเทียบเหมือนผู้หญิงกินเหล้าอะค่ะถ้าเกิดใครที่ติดหวานนะคะใครที่แบบอยากน้ำตาลเนาะแล้วก็เลิกไม่ได้สักทีเวลาแบบอยากแล้วแบบเหมือนมีอาการน้ำตาลตกอะแบบ โอ้ยมันหงุดหงิดมันชวนให้แบบต้องกระวนกระวายต้องหาอะไรกินเนาะเลิกติดหวานกันหรือลดอาการติดหวานโดยที่ไม่ต้องไปถ้ำกระบอกนะคะเลิกเองสาเหตุหลักๆอะค่ะมันเกิดจากที่อาการดื้ออินซูลินอะทำให้ร่างกายเราอะค่ะเหมือนเซลล์เราอะค่ะเขาเขารับพลังงานไม่ได้นะคะเกิดจากภาวะการดื้ออินซูลินแล้วเขาก็ไปสั่งสมองว่าแบบฉันหิวฉันหิวฉันยังไม่อิ่มนะคะมันเกิดจากภาวะที่เอ่อเซลล์ของเราค่ะได้รับสารอาหาร ไม่ได้นะคะเพราะว่าภาวะของการดื้ออินซูลินนะคะที่อยากผอมอะค่ะเขาก็อยากกินอะไรที่มันน้อยๆใช่ไหมคะความคิดเราอะจะอยู่ที่ว่าเฮ้ยมันต้องกินน้อยดิเอาเข้าไปน้อยๆมันจะได้แบบเออไม่อ้วนใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วว่ามันไม่ใช่พอร่างกายเราอะค่ะได้สารอาหารที่มันน้อยเกินไปอะค่ะมันก็จะไปเข้ากลไกแรกก็คือว่าเซลล์ก็ไม่อิ่มอยู่ดีแล้วเราก็จะตะบะแตกใช่ไหมคะเราก็ทำไปได้สักระยะหนึ่งอะค่ะแต่ไปกินเหมือนเดิมแล้วยิ่งเรากินหวานนะคะมันจะยิ่งติดอย่างที่บอกไปช่วงต้นนะคะว่าน้ำตาลอ่ะพอเรากินเข้าไปแล้วอะค่ะมันก็จะเกิดภาวะของอาการที่แบบ อยากอยู่เรื่อยแล้วก็อยากเยอะขึ้นอยากเยอะขึ้นแบบนี้ค่ะแล้วก็เลยทำให้เราติดหวานมากขึ้นเรื่อยๆมันทำให้เราสามารถเป็นเบาหวานได้เลยนะคะ ภาวะของการกินน้อยอ่ะนอกจากมันทำให้เซลล์ขาดพวกพลังงานแล้วค่ะมันยังทำให้เกิดภาวะการโยโย่ที่ที่ทุกคนรู้ว่าเอ้ยบางคนผอมแล้วทำไมกลับมาอ้วนก็คือว่าเนี่ยร่างกายมันถูกกดไว้กดไว้สมองเขาก็จะรับรับรู้ว่าเฮ้ยเขากินแบบขาดแคลนนะคะเพราะกินแบบขาดแคลนวันหนึ่งถ้าเกิดเราไปได้สัมผัสน้ำตาลหรือของที่มันอร่อยอะค่ะเราก็จะติดแล้วทีเนี้ยจะติดลมบนจะโยโย่แบบไม่ไม่ลงอะค่ะนะคะลักษณะนี้มันเป็นอาการที่อันตรายมากฉะนั้นเวลาที่เรากินอะไรพวกนี้ค่ะกินอาหารแต่ละมื้อให้เราจัดหน้าตาอาหารนะคะให้สารอาหารมันครบนะคะพอสารอาหารครบอะค่ะร่างกายอิ่มร่างกายได้รับสารอาหารที่เพียงพอพอเขาอิ่มแล้วอะเขาก็จะไม่สั่ง สั่งการไปที่สมองพร่ำเพรื่อว่าแบบหิวอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะคะบางคนก็บอกว่าก็ไม่ได้กินน้ำตาลนะแต่กินเป็นพวกแบบแป้ง แป้งทุกท่านแป้งแป้งก็มีหลายรูปแบบใช่ไหมคะอย่างแป้งสังเคราะห์ต่างๆอันนี้แป้งโดยตรงเลยนะคะข้าวก็แป้งใช่ไหมคะมันเผือกทุกอย่างเป็นแป้งหมดอะค่ะแต่ว่าแป้งพวกนี้มันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลค่อนข้างที่จะช้านะคะพวกเอ่อมันฟักทองเผือกข้าวกล้องอะไรพวกนี้ค่ะก็คือเขาสามารถมีเส้นใยอาหารแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลค่อนข้างที่จะช้ากว่าแป้งที่ผ่านการแปรรูปมาแล้วพวก มาม่าพวกเอ่ออะไรอะข้าวขาวอะไรพวกนี้ค่ะกลุ่มนี้ค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลที่ไวนะคะพอเปลี่ยนเป็นน้ำตาลไวอะค่ะการทำงานกลไกของร่างกายพอเปลี่ยนเป็นน้ำตาลไวมันก็จะตกไวเช่นกันพอตกไวเราก็จะสั่งการหิวบ่อยนะคะบางคนก็จะชอบกินชานมกาแฟตอนตอนกลางวันใช่ไหมคะพอรู้สึกแบบว่าอุ๊ยตอนนี้ง่วงละมันเกิดกลไกมาจากที่ว่าพอเรากินเข้าไปแล้วค่ะ เอ่อระบบการทำงานของฮอร์โมนอ่ะมันดีดขึ้นนะคะพอมันได้น้ำตาลแล้วมันดีดขึ้นแต่พอสักพักเนี่ยค่ะเขาก็จะ drop ลงพอ drop ลงเราก็จะเริ่มง่วงเราก็จะเริ่ม หิวใหม่อีกแล้วมันก็จะเป็นวงจรวัฏจักรเหมือนวงจรอุบาทที่ทำให้เราติดกินหวานแล้วก็วนกินอยู่อย่างเงี้ยค่ะตลอดนะคะติดแป้งนะคะติดแป้งซึ่งแป้งอ่ะมันไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาลใช่ไหมคะถ้าเกิดใครที่ติดแป้งเยอะๆค่ะแนะนำกินพวกวิตามิน บี เยอะๆนะคะช่วยได้ในเรื่องของอาการติดแป้งเนาะน้ำตาลจะเป็นอะไรที่เรากินไปแล้วอะค่ะเหมือนสมองเขาไม่รู้จักพอไม่รู้จักเนี่ยเหมือนกับเราอร่อยแค่ร่างกายอะเราอร่อยแค่ลิ้นของเราแค่นั้นนะคะมันเลยทำให้กินได้ตลอดพอเราอร่อยความหวานมันติดลิ้นนะคะมันก็จะอร่อยแล้วมันกินได้อยู่เรื่อยๆซึ่งสมองไม่มีไม่มีบอกว่าอิ่มพออะไรเงี้ยค่ะแต่สังเกตถ้าเราไปกินพวกโปรตีนพวกไก่ไข่ที่มันเป็นแบบเออเนื้อสัตว์อะไรกลุ่มพวกนี้ค่ะพอเรากินแล้วอะท้องเรายังอิ่มสมองยังสั่งหยุดให้อิ่มใช่ไหมคะพอเรารู้แล้วว่าอันไหนที่เป็นน้ำตาลอันไหนที่เป็นแป้งค่ะเราลดลดลงนะคะลดให้เขาน้อยลงในแต่ละมื้อยังไม่ต้องงดถ้าเกิดงดเลยอะค่ะมันจะทำให้ เอ่อสมองต้องการแล้วเราจะรู้สึกว่ามึนหัวคือเอ่อน้ำตาลตกอะภาวะของน้ำตาลตกหรือร่างกายที่แบบสมองต้องการน้ำตาลอะค่ะที่ร่างกายต้องการน้ำตาลเนี่ยเขาจะสั่งให้เราไปหาอะไรกินยิ่งเราไปกดเขามากเท่าไหร่อะค่ะมันก็จะยิ่งแบบทรมานแล้วก็ช่วงแรกๆอะเราจะทำได้ไม่นานนะคะช่วงแรกมันต้องปรับตัวแต่เราต้องอดทนหน่อยว่าเราเราจะอดหวานเพื่ออะไรนะคะเพื่อหุ่นที่สวยไหมเพื่อร่างกายที่ดีโปรตีนจากในแต่ละมื้อค่ะควรมีอาหารที่เป็นพวกโปรตีนที่ทำให้เราอิ่มเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีโปรตีนอะเราก็จะไม่อิ่มอย่างนิดเองอะค่ะทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้กินเนื้อสัตว์นะคะจะหันมากินกลุ่มพวกพืชซะมากกว่านะคะพืชพืชก็เป็นพวก ถั่วเลนทิลอะไรกลุ่มพวกนี้ค่ะที่มีโปรตีนสูงๆนี่ก็จะซื้อมาแล้วก็เอามาต้มแล้วก็เอามา ต้มใส่ตู้เย็นไว้อะค่ะพออยากจะกินกับอะไรก็ออกมาแล้วก็เอามาปรุงกับอาหารที่เราอยากจะกินคือรสชาติเขาดีมากนะคะเหมือนคล้ายๆถั่วเขียวค่ะกินง่ายถั่วเลนทิลนะคะคนที่ยังกินไข่อยู่นะคะแต่ก่อนไม่กินไข่เนาะแต่ก่อนกินแต่พืชอย่างเดียวแล้วปรากฏว่าเออมีภาวะของ ผมร่วง นะคะผมร่วงแล้วก็มือเหลืองตัวเหลืองนะคะก็เลยลองกลับมากินไข่พอกลับมากินไข่แล้วค่ะรู้สึกว่าเออดีขึ้นเหมือนเรารับรับโปรตีนได้เยอะขึ้นนะคะนะคะก็ยังมีกินเนื้อสัตว์อยู่บ้างนะคะไข่อะค่ะสามารถกินได้เลยเพราะว่าล่าสุดมีงานวิจัยออกมาแล้วว่าเขาสามารถกินได้แบบไม่จำกัดอะค่ะถ้าเกิดเรากินแล้วแบบยังไม่อิ่มก็กินได้เลยเพราะงานวิจัยเพิ่งออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะว่ากินได้ไม่ต้องกลัวเรื่องคอเลสเตอรอลนะคะเพราะว่ากินแล้วมันจะเพิ่มคอเลสเตอรอลที่เป็นตัวดีอะค่ะให้เราสามารถกินได้นะคะอันนี้มีงานวิจัยใหม่ที่อัปเดตเนาะนี่เองก็เลยหันมากินไข่อย่างน้อยวันละประมาณสี่ฟองก็กินอยู่สี่ฟองหกฟองล่าสุดไปตรวจเลือดก็ผลเลือดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัว เอช ดี แอล อะค่ะก็สูงด้วยนะคะน้ำเปล่าอ่ะให้กินวันละสองลิตรครึ่งถึงสามลิตรได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำอ่ะเป็นตัวหนึ่งที่บางครั้งอ่ะเรารู้สึกว่าหิวนะคะแต่จริงๆแล้วมันถูกร่างกายหลอกว่าหิวอ่ะให้เราลองกินน้ำดูก่อนบางทีกินน้ำแล้วมันก็หายหิวไปเลยนะคะก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่ที่จะทำให้ เออเราสามารถประคองตัวเองให้อยู่ในภาวะที่อาการติดหวานหรืออยากหวานนะคะได้นะคะเนาะพอเราหิวบ่อยอะค่ะให้กลับไปดูหน้าตาอาหารที่เรากินมื้อก่อนหน้าค่ะบางทีอาจจะขาดในเรื่องของไขมันดีนะคะไขมันดีแต่ก่อนนี้ก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่กล้ากินไขมันด้วยนะคะแต่พอศึกษามาเยอะๆรู้เลยว่าเป็นอะไรที่มันจำเป็นมากแล้วก็ขาดไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่กินไขมันดีนะคะวงเล็บเลยดอกจันสามสิบเก้าดอกด้วยนะคะว่ามันจะหิวบ่อยนะคะแล้วก็จะทำให้เราพังด้วยบอกตรงๆเนาะไขมันดีอะค่ะบางคนก็จะกลัวว่าเอ้าลดน้ำหนักอยากลดน้ำหนักอยากผอมแล้วไปกินไขมันมันไม่อ้วนหรอจริงๆแล้วไขมันดีมันมีกลไกการทำงานของร่างกายหลายๆอย่างอย่างสมองอะค่ะก็ต้องการไขมันดีกลุ่มพวกน้ำมันปลาต่างๆค่ะก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นไขมันดีที่จำเป็นแต่ร่างกายสร้างไม่ได้นะคะคุณหมอก็ยังบอกให้กินเลยวันละ สองพัน มิลลิกรัม สามพัน มิลลิกรัมอะค่ะก็ต้องขาดไม่ได้นะคะเรื่องของไขมันดีเนาะถ้าเป็นกลุ่มพวกพืชต่างๆก็จะเป็นกลุ่มพวกของอะโวคาโดนะคะอะไรอีกล่ะนมอัลมอนด์กลุ่มพวกนี้ค่ะแต่พวกถ้าเป็นเนื้อสัตว์ไขมันดีก็จะเป็นพวกปลาแซลมอนกลุ่มนั้นนะคะก็ไปหาทานได้หรือพยายามให้มันอยู่ในมื้ออาหารของเราอะค่ะอย่าลืมที่จะกินผักนะคะเพราะผักใบเขียวอะมีในเรื่องของโพแทสเซียมและแมกนีเซียมค่อนข้างค่อนข้างสูงนะคะถ้าเกิดเราขาดกลุ่มนี้ไปอะก็จะทำให้เรามีความอยากของหวานแล้วก็ เออตาบะแตกง่ายนะคะกลุ่มนี้ถ้าเกิดเป็นคนที่มีอาการเหน็บชาต่างๆก็จะขาดกลุ่มนี้ด้วยนะคะแมกนีเซียมกับโพแทสเซียมนะคะต้องกินผักเยอะๆขนาดไหนวันละสี่ร้อยกรัมสี่ร้อยกรัมก็ประมาณเกือบครึ่งโลใช่ไหมคะยังใช้น้ำตาลอยู่แต่ใช้แต่ใช้ในปริมาณที่น้อยและใช้กลุ่มพวกน้ำตาลมะพร้าวนะสารให้ความหวานแต่ไม่ที่เขาเรียกสตีเวียใช่ป่ะคะแต่อันนี้มันมันมันเป็นใบนะคะเป็นใบแล้วก็เขาเป็นบดผงอะค่ะไม่ใช่เป็นสตีเวียที่เขาขายตามตามตามห้างอะไรพวกนั้นนะคะต้องดูดีๆเพราะบางทีอะเขาก็ผสมพวกน้ำตาลเหมือนกันนะคะแต่ว่าพวกนี้คือใช้หน่อยเดียวมันหวานมากเลยนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าใครที่ตัดหวานได้แล้วก็ไม่แนะนำให้กินเนาะพวกนี้เพราะว่ามันจะทำให้ลิ้นเราอะค่ะติดหวานแล้วเราก็อยากหวานอยู่ดีแต่ถ้าเกิดช่วงแรกๆถ้าเกิดใครที่ยังแบบว่าลดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถกินได้เหมือนกันนะคะว่าเออที่น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะกลุ่มนั้นก็ยังก็ยังให้ในเรื่องของความหวานอยู่นะคะพวกโยเกิร์ต fat ศูนย์อะไรพวกนี้ค่ะ fat ศูนย์จริงแต่น้ำตาลไม่ศูนย์นะคะต้องไปดูดีๆหลังฉลากค่ะจริงๆแล้วข้อมูลเรื่องน้ำตาลน่ะค่อนข้างเยอะถ้าเกิดให้พูดวันนี้คลิปนี้จะยาวมากนะคะนี่ก็เลยแบบว่าเอาแบบสรุปรวบรัดมาให้เนาะก็ประมาณนี้นะคะในเรื่องของความหวานแล้วก็ใครที่แบบว่าเอ่ออดไม่ได้นะคะก็จะมีเทคนิคของการกินพวกกลุ่มผลไม้หรือกลุ่มแป้งพวกนี้ค่ะให้ลดระดับ น้ำตาลลงอย่างเช่นทุกวันนี้ค่ะที่นิดทำอยู่ก็คือถ้าเกิดว่าเอ่อใครที่แบบกินพวกชอบกินกล้วยใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นคนชอบกินกล้วยชอบกินพวกเผือกมันนะคะพวกนี้มันก็ยังมีน้ำตาลอยู่ทีนี้วิธีการลดไอ้น้ำตาลที่อยู่ในในของที่เราจะกินนะคะให้ให้ทำยังไงก็คือเราอะค่ะเอาไปต้มเราเอาไปนึ่งแล้วใช่ไหมคะให้เราอะค่ะเอาเข้าตู้เย็นนะคะการเอาเข้าตู้เย็นนะคะมันจะช่วยเข้าตู้เย็นแบบข้ามคืนไปเลยได้เลยนะเราเอาไปเข้าตู้เย็นแล้วใช่ไหมคะพอเข้าตู้เย็นแล้วเนี่ยค่ะมันจะทำให้เอ่อลดระดับน้ำตาลในอาหารเหล่านั้นนะคะลงเกือบประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะถ้านี่จำไม่ผิดอ่ะอันนี้เป็นงานวิจัยเลยเนาะซึ่งทุกวันนี้อันนี้ทำขนมกล้วยใช่ไหมคะทำเสร็จแล้วเราเข้าตู้เย็นแล้วค่อยเอาออกมากินแต่ก็กินในปริมาณที่มันจำกัดนะคะเพราะมันก็ยังหวานอยู่เนาะจริงๆแล้วรายละเอียดอะค่ะมันเยอะแต่ว่าเทคนิคที่นิดกินอะมันก็จะกินแบบแบบอยากกินแต่กินยังไงไม่ให้แบบอินซูลินมันโดดหรือร่างกายมันพังน้อยที่สุดอะค่ะหรือว่าถ้าเกิดเราจะกินหวานนะคะจำเป็นที่แบบต้องกินหวานไปงานเลี้ยงไปอะไรแบบนี้ค่ะจำกินต้องกินแป้งให้เรากินคู่กับผักนะคะให้ใส่ผักลงไปก่อนหรือกินคู่กันนะคะ ผักอะค่ะจะช่วยลดในเรื่องของเอ่อการที่ร่างกายอะค่ะได้รับน้ำตาลในช่วงแรกอะค่ะแบบพุ่งปี๊ดสูงเลยแบบนี้ค่ะนะกับพวกถั่วอะไรพวกนี้ค่ะกินกินคู่กันได้ไปอ่านเจอเนาะบางทีอะนี่ก็ใช้ในเรื่องของการกินพวกกลุ่ม apple cider vinegar ค่ะก็สามารถช่วยลดอาการเอ่ออยากหวานของเราได้เหมือนกันเช่นกันนะคะแปรงฟันก็เป็นอย่างหนึ่งที่ช่วยทำให้เราอะลดอาการที่แบบเอ้ยลิ้นมันติดหวานใช่ไหมคะก็จะทำให้เราลดอาการนั้นลงไป แล้วก็ใช้ในเรื่องของเราเห็นแปรงแปรงที่เขาเอาไว้ขูดลิ้นไหมคะอันนั้นนะคะก็ใช้ได้นะคะนะคะแปรงขูดลิ้นนะคะเขาบอกว่าให้ขูดลิ้นนะคะตอนที่เราแปรงฟันนะคะทุกครั้งมันจะทำให้อาการติดหวานของเราอะค่ะลดลงได้เร็วมากนะคะให้แนะนำในเรื่องของอาการติดหวานหรือว่าการที่จะกินอาหารยังไงให้มันสารอาหารมันครบแต่ละวันแต่ละมื้อค่ะมันอยู่ที่การเตรียมตัวนะคะถ้าเกิดเราอะเตรียมตัวอะไรไว้ในบ้านนะคะมันก็จะหยิบอย่างนั้นกินนะคะนิดเองนิดก็กินนะเวลาหนุ่มซื้อขนมเข้ามาเห็นนะมันก็เหมือนกับมันเคยกินนะเนาะของมันอยากกินนะเราเราก็กินแต่พอกินแล้วค่ะมันจะเกิดอาการติดหวานอย่างที่บอกนะคะถ้าเราคุมตัวเองไม่ได้อะมันจะไปเลยไปแล้วไปเลยแล้วกว่ามันจะกลับมาได้อะค่ะมันทำใจเหมือนเริ่มต้นนับนับศูนย์มาเป็นหนึ่งใหม่อะซึ่งซึ่งมันมันเสียเวลามากนะคะก็ให้เราเคลียร์ของในตู้เย็นหรือของที่เราจะซื้อเข้าบ้านนะคะให้แบบเออเป็นสิ่งที่เราตั้งใจจะดูแลสุขภาพจริงๆเนาะนิดเองก็เป็นคนที่เคลียร์ตู้เย็นแล้วไม่ค่อยซื้ออะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นประโยชน์เข้ามานะคะ มีอะไรอีกอ่ะ ก็เนี่ยประมาณนี้เนาะ นะคะอย่างทุกวันเนี้ยค่ะ ก็ นิดอะเออกินกินอาหารนะคะเชื่อว่าตัวเองก็กินไม่พอหรอกเพราะจริงๆแล้วมื้อนึงอะจะให้คนมากินแบบอาหารเยอะจริงๆแล้วนี่เคยทำแบบอาหารหนึ่งจานแล้วก็เอาไว้ในจานเดียวกันเหมือนบาตรพระค่ะว่าเราวันนี้เราจะกินอะไรเราก็ใส่ใส่ใส่ลงไปใช่ป่ะคะ แค่นั้นนะคะเราก็อิ่มแล้วแต่ในความที่เราอิ่มอ่ะเราก็ยังได้รับสารอาหารไม่ครบเนาะนิดเองอะค่ะก็ทำอยู่ที่บริษัท UnileverLife เนาะวันนี้ก็กินเสริมอาหารนะคะเพื่ออะไรเพื่อพอรู้ว่าเรากินไม่ครบไงพอกินไม่ครบร่างกายมันขาดพอมันต้องการอ่ะมันก็ ไปสรรหากินมั่วไปตลอดนะคะนิดเองก็อันนึงที่นิดขาดไม่ได้เลยถ้าเป็นกลุ่มน้ำมันดีไขมันดีนะคะนี่เองกินน้ำมันปลา นะคะน้ำมันปลาถ้าเกิดไม่กินไขมันอะไรเลยนี่ก็จะกินอ่ะน้ำมันปลาแต่ถ้าเกิดว่าเรากิน พวกไขมันดีกลุ่มที่เป็นพวกอะไรอะ เนยถั่วเป็นพวกกลุ่มพวกอะโวคาโดที่เรากินกันอยู่แล้วอะค่ะก็กินได้แต่ว่าน้ำมันปลาเป็นอย่างหนึ่งที่คุณหมออะค่ะเขาบอกเลยว่าร่างกายสร้างไม่ได้แล้วเราจำเป็นต้องกินนะคะเม็ดแค่นี้เอง ก็กินวันละวันละสี่เม็ดหกเม็ดอย่างเงี้ยค่ะกินได้เพราะว่าวันหนึ่งเราต้องการถึง สองพัน เนี่ยเราเรากินไม่ถึงอะน้ำมันตัวไหนก็ก็มาทดแทนไม่ได้เพราะว่าไขมันอะมันมันเข้าไปแล้วมันทำงานคนละแบบนะคะแล้วก็อย่ากินไอ้นี่นะคะพวกพวกของทอดของของผัดทอดอะค่ะน้ำมันมัน เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้ามาพูดเรื่องน้ำมันดีกว่า เนาะถ้าน้ำมันในคลิปนี้น่าจะยาวนะคะแล้วก็เอ่อ อีกตัวหนึ่งที่กินแล้วไม่เคยขาดเลยก็จะเป็นตัว Lifesential นะคะ Lifesential จะเป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าคนเราต้องกินผักใช่ไหมคะ ผักที่แบบ วันละครึ่งโลอะค่ะก็ถูกจำลองให้อยู่ในสามเม็ดนี้ค่ะซองเนี้ยนะคะกล่องกล่องนี้เลยนะคะเนี่ยนี่ก็กินแบบนี้ค่ะ วันละสองซองนะคะเพื่อที่จะชดเชยในเรื่องของการกินผักของเราที่มันไม่ถึงเนาะยังไงกินไม่ถึงอยู่แล้วค่ะอิ่มก่อนถ้าจะให้ปั่นน้ำกินนะคะก็กินได้แต่ว่ามันก็ยังใส่อย่างอื่นไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าอิ่มแล้วมันเต็มแล้วท้องมันเต็มนะคะ พอเออน้ำตาลอะค่ะเข้าไปเนาะอ๋อตัวนี้ยังพูดไม่จบ ก่อนต้นไลฟ์เนาะบอกว่า เวลาที่เรากินน้ำตาลเข้าไปนะคะหรือสาเหตุของอาการที่เราติดหวานนะคือสมองขาดพลังงานใช่ไหมคะก็ไลฟ์เซนเชียลเป็นตัวหนึ่งที่เขาว่าค่ะมีในเรื่องของพวกสารอาหารวิตามินแร่ธาตุห้าสิบชนิดนะคะแค่เม็ดเดียวนะคะเม็ดสีเหลืองอ่ะห้าสิบชนิด เนี่ยเม็ดเนี้ยค่ะห้าสิบชนิดเลยนะคะก็เอ่อสามารถให้พลังงานเซลล์นะคะ ทำงานได้ลึกถึงระดับเซลล์เลยนะคะแล้วก็ร่างกายกินแล้วเขาใช้งานได้ถึงระดับเซลล์อะพอเซลล์ได้รับพลังงานที่ดีสารอาหารที่ดีแบบนี้ค่ะเขาก็สั่งสมองให้อิ่มอยู่แล้วถ้าเกิดใครที่เคยกินนะคะจะรู้เลยว่ากินตัวเนี้ยแล้วอิ่ม ทำให้ตัวแน่นนะคะ firm กระชับเนาะแล้วถ้าเกิดเรากินแบบทุกวันนี้เราก็ยังหยุดน้ำตาลไม่ได้ใช่ไหมคะพอหยุดน้ำตาลไม่ได้แล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งคือน้ำตาลเข้าไปในร่างกายแล้วมันทำให้เซลล์เราหรือร่างกายเราอักเสบอะค่ะการที่เราเจ็บป่วยเป็นโรคนู่นโรคนี้อย่างเงี้ยจริงๆแล้วสาเหตุหลักมันคือร่างกายที่มันเป็นกรดแล้วก็อักเสบคือพอร่างกายอักเสบแล้วอะค่ะมันก็จะทำให้เราเป็นหลายๆโรคใช่ไหมคะเป็นอาการหลายๆอย่างที่ที่ร่างกายเราบกพร่องทีนี้ค่ะการที่ร่างกายเราอักเสบเนี่ยนิดเองอะถ้าเป็นในกลุ่มของพวกอาหารนะนิดเลือกอยู่แล้วนะคะ เลือกอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเออเราจะดูแลให้มันลึกแล้วมันครบลงไปเลยอะค่ะนี่ก็ดูแลด้วยตัวนี้ มากิพลัสนะคะอันนี้ดูแลเรื่องเลือดกระตับนะคะเลือดกระตับโดยตรงเลยช่วยในเรื่องของการดีท็อกร่างกายเนาะกับอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ดูแลเรื่องของการดีท็อกในระดับเซลล์เลยนะคะเซลล์โครโมโซม ดี เอ็น เอ เทโลเมียร์นะคะเขาดูแลเรื่องของการดีท็อก นะคะ แล้วก็ ช่วยในเรื่องของการอักเสบของร่างกายด้วยขวดนี้นะคะการอักเสบของร่างกายทางร่างกายเลยเนาะนี่ก็กินรวมกันนะคะตัวนี้ช่วยในเรื่องของเลือดกระตับถ้าเลือดกระตับดี ร่างกายเราก็ดีเพราะว่า ทุกวันนี้ เรากินอะไรกินอะไรเข้าไปก็ผ่านตับใช่ไหมคะนี่เองก็กินค่ะปกติเขาให้ให้ใส่แก้วเขามีช็อตให้นะจะใส่รวมกันไปเลยค่ะ อุ้ยเปิดแล้ว ตวงไม่ต้องตวงนะคะเพราะว่าแก้วเล็กเดี๋ยวหก อย่าว่าไป กลุ่มพวกนี้ค่ะมันทำให้นิดฟื้นคืนชีพเลยนะคะบอกตรง เป็นไมเกรนขั้นหนักเนี่ยคลิปที่แล้วบอกว่าเป็นไมเกรนหนักมากใช่ไหมคะเนี่ยก็ใส่รวมกันลงไปเลยค่ะแล้วก็กินได้เลย อยากกินตามอร่อยมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ เห็นมันเป็นผลไม้ใช่ไหมคะผลไม้น่าจะเป็นน้ำตาลใช่ไหมคะแต่ว่าในเรื่องของน้ำตาลนะคะ ไม่มีน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลอุตสาหกรรมนะคะเป็นน้ำตาลที่หวานมาจากฟรุกโตสที่มาจากผลไม้ซึ่งบางคนบอกว่าฟรุกโตสก็น้ำตาลเหมือนกันใช่ค่ะเป็นน้ำตาลแต่ว่าเขาให้พลังงานแค่สิบสองแคลเองแค่นี้เองค่ะแล้วก็ปริมาณน้ำตาลประมาณสามกรัมถ้าเป็นมากิพลัสอะค่ะสามกรัมแล้วก็ถ้าเป็นตัวเนี้ยสองกรัมเอง นะคะให้แค่นี้เองค่ะเราไปกินอย่างอื่นอะพังมากกว่านี้อีกค่ะนะคะนิดเองก็กินแบบนี้แล้วก็วันนี้น่าจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ อยากลดความอ้วนนะคะแต่ว่ายังติดหวานอยู่ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรที่มันเป็นเชิงลึกอะค่ะถามถามได้นะคะสอบถามได้เนาะ inbox มาสอบถามได้เลยแล้วก็ทิ้งข้อความไว้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวนี้เข้าไปตอบให้วันนี้ไปแล้วขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะพบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย